ฮะ
เทสดโลด
เอา กินให้เบิ่งดู สบายดีพี่น้อง
น้ำลายแตก
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เบิ่งสาวดวงกินอีหยังนี่ กินหมากขามพี่น้อง เพิ่นน่ะ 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 แซ่บหลายพี่น้อง เออ พี่น้อง ขาม สบายดีพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
นะ
กินส้มมาก่อนนะ
ส้มมะขามพี่น้อง นี่ สาวดวงกินส้มมะขาม กินกันแล้วข่อยก็ได้ อยากอยู่เด้ แนวหมักแล้วนี่ โอ้ย แนวหมักแล้ว ส้มมะขามนี่
ว่าบ่อยาก
มาพี่น้องมา กินส้มมะขามนำกันมา นี่เมี่ยงผักขะแยงนี่ โอ้ย คักเลยพี่น้อง นี่
บ่ส้ม
ส้มบ่ บ่ส้มบ่
ค่ะ
คักสุดยอด
ส้ม
เอาไป แซ่บ
ส้ม มันมาใหญ่ ฝาด
แซ่บพี่น้อง พักเที่ยงพี่น้อง มา มาพี่น้องมา กินด้วยกันมา นี่ กินข้าวแล้วกินมะขามต่อพี่น้อง
เกี่ยวข้าวแล้ว
กินส้มต่อ
เนาะ ลงคนเขา
นี่พี่น้อง กินแต่ส้มนี่แหละ พออยู่ได้ห้อง ครับ ได้ปะ ว้าย ผักขะแยง ผักขะแยง เบิ่งสิเมี่ยงผักขะแยง อันนี้คือผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อ ผักขะแยงเด้อ นี่พี่น้อง
มาส่งเนาะ
ครับ ครับพี่น้อง เบิ่ง คำใหญ่
มาส่ง มันฝาด แค่ของกันมา
ครับ คำใหญ่
มืดฝนมา มืดมาแล้ว
ตกบ่
เขาว่าวงในมันแดดกะกลางตก
แม่นบ่
มันบ่ตก
ตกเกี่ยวข้าวเลยเนาะ หำข้าวแล้วอยู่บ้าน
เกี่ยวนะ
คุบนั่นก็บ่ทันแหละ ฝนตก นี่พี่น้อง โอ้ย คักเลยพี่น้อง นี่ ครับ คักเลย
กินคำน้อย
ต่อ คักพี่น้อง กินส้ม กินยามใดก็ม่วน กินใดก็แซ่บ นี่หมากส้มนี่หว่า
กินแยงเนาะ
ฮะ แยงช้างบ่
10 บาท
ผักขี้แยงอันนั้นเขาเอิ้น พันธุ์ใหญ่ บ่แม่นผักขี้แยงช้าง แยงช้างมันสิ ขนมันสิยาวกว่านี้ มันสิคิ้วกว่านี้
ลำใหญ่กว่านี้ นี่มันลำน้อย ผักแยงเขาปลูกมันเป็นแบบนี้นะ
ผักแยงเขาปลูกเป็นแยงอันนั้น แยงน้อยนะ พันธุ์น้อย
ผักแยงปลูกเป็น
ไอ้จะคำพี่น้อง นี่พี่น้อง
ปลูก ผักแยงธรรมชาติ โอ้ย
คำใหญ่เลย กินสมอยากพี่น้อง นี่มันสมอยาก ไผบอกให้มันอยาก อยากส้มกว่าอยากแนวอื่นนี่นะ
มันบ่ได้ส้ม มันฝาด มันฝาด
ฝาดปะ มะขามหวานนี่
ขามหวาน
จะบ่จักหน่อยนะ
สอง มันฝาด
ขามฝาด
ขามหวาน ใช่ มะขามในนา
ไม่ใช่
อยู่ในนา
เถียงค่ะ
เออ อยู่ในเถียง เออ บ้านใหญ่ เออ บ้านน้อย
กินมะขามสุกเนาะ แต่ใส่ต้มกบเด้พี่น้อง เบิ่งคักอีหลี
ต้มปลา
ใส่ต้มกบ เอาน้ำมาดู
แดดมันตกตอนแลง
ตกบ่
ตก
มื้อนี้คือกินหลายแท้มื้อนี้
หมู หมูส้ม
<laughs> นี่อยาก
หมูส้ม
นี่หมากส้มนี่ คันอยากนี่ นี่ตัวนี้ ตัวเขียวๆ นะ
สิแม่นอยู่ มันหมากน้อยๆ อะ
นี่หมากส้มนี่ ลองเบิ่งก็ฮู้สีสันมัน
แม่นบ่
ลองยำก่อน
แซ่บฝนก็ดี
หมากส้มเลยนะ
ฮะ
หมากส้มเลยนะ ตกแท้ๆ มื้อแลงนี่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง แดด แดดฝนพี่น้อง
ตกทั่วพื้นที่ ตกทั่วหมด
เบิ่งเหื่อนี่ <laughs> เอิ้นคนบ่ฮู้ เอิ้นคนบ่ฮู้ เหื่อออกแต่หูดัง คนบ่ฮู้เขาว่า ผู้เฒ่าเขาว่า
แม่
<laughs>
คนฮ้อนนี่คนบ่ฮู้
คนฮ้อน
กินเผ็ดๆ มาก็เหื่อมันก็ออกแล้วเนาะ
พาดู แซ่บพี่น้องแซ่บ
มันไปบ่ได้คนบ่มีเหื่อออก
มันฮ้อนนำหลังคานี่พี่น้อง มุงหลังคานี่เห็นบ่ ก็เลยฮ้อน
เอ้า
แต่ตอนแรกเขาบ่มุง มันเย็นเลย มันฮ้อนเป็นหลังคา
มันก็เย็น
พอแล้ว กำจักบาท
10 บาท
กำ 10 บาท หลายเนาะ
ม่วง 10 บาท
ป๊าด 10 บาทหลายเลยเนาะ
ใส่ผักขะแยง
ใส่ผักขะแยง ปลูกก็สิได้บ่ง่ายเด้อ กินมาใส่ผักขะแยง
เอาอยู่บ้านไป
ฮะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ช่องนิดดวง นี่สาวดวงเพิ่น สวัสดีกล้อง
สบายดีพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม บ๊ายบาย